เอาป้ายมาส่งค่ะ
ป้ายอะไรอ่ะ
เอาป้ายมาส่งค่ะ
ป้ายอะไรอ่ะ
เป็นอะไรกันคะ เอาป้ายมาส่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ
บ้าปะเนี่ย รู้ได้ไงอ่ะมาอยากได้อ่ะ
เอาป้าย เซอร์ไพรส์ไหมแม่
เออ
โอ้โห
เอามาจากไหนเนี่ย
เป็นคลิปไวรัลที่หลายคนเห็นแล้วใจฟูค่ะกับการตอบแทนผู้มีพระคุณที่เคยช่วยเหลือยามลำบาก ไม่เคยลืมแม่บุญธรรมและเพื่อนรักที่เคยให้ยืมเงิน 50 บาท งานนี้ค่ะเจ้าตัวจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยรถ food truck ที่อยากได้ทำเอาซาบซึ้งจนน้ำตาไหลกันเลยค่ะ เหตุการณ์จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
เอาป้ายมาส่งค่ะ
ป้ายอะไรอ่ะ
เป็นอะไรคะ เอาป้ายมาส่งค่ะ
ป้ายอะไรอ่ะ
เป็นอะไรกันคะ
ทำไมมีรถด้วยอ่ะ
ก็เราบอกว่าเราทำป้ายไงคะ
ทำป้ายในรถเหรอ
เอาป้ายมาส่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ
บ้าปะเนี่ย
บ้าปะเนี่ย
ฮะ
บ้าปะเนี่ย
บ้าปะเนี่ย รู้ได้ไงอ่ะมาอยากได้อ่ะ
เอาป้าย โอ้ เอาป้ายมาส่งแล้วป้าจะร้องทำไมเนี่ย
ไม่ดีใจอ่ะมาชาอัลลอฮ์ดีใจ
โอ้โหสวยไหม
เออสวยอ่ะ
ลงมาดูก่อนสิโอ้โห
มันเล็กดี
เมื่อเรา บอกแม่ว่าเราจะเอาป้ายมาส่งนะคะนี่ก็คือป้ายที่เราทำใหม่ <laughs> นี่ค่ะ
จะมีปัญญาผ่อนเนี่ย
นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือครอบครัวแม่บุญธรรมเรานะ นี่เขาอยากได้ที่ขายของ
อ๋อเนี่ยเหรอที่บอกเย็นตาโฟเย็นตาแฟอะไรเนี่ยเหรอ อันนี้เขียนมาให้เลยเหรอ
ใช่แล้ว นะคะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆนะ
แต่ไม่ยอมบอกเลยน่ะ
เราอาศัยบ้านเขาเยอะมากเลย
นี่สะใภ้เหรอเนี่ย
นี่เซอร์ไพรส์ไหมแม่
เออ
โอ้โห
เอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากไหนเนี่ยโอ้โห นี่ค่ะ เรารู้ว่าแม่อยากได้รถฟู้ดทรัคไว้ขายของเนาะ นี่เราก็แอบเซอร์ไพรส์ด้วยกัน ไปซื้อรถ food truck มือสองมานะคะดูที่แบบโอเคโอเคหน่อยแล้วก็มาทำป้ายเนี่ยเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวแม่เราอร่อยมากค่ะ
เปิดได้ด้วยเหรอ เปิดแล้วก็ เนี่ย เวลาเราขายเราทำไงอ่ะ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไง นี่ค่ะเอาเปิดกลางให้แม่ดูหน่อย
โอ้
โดยเจ้าของคลิปเล่าว่าในวันที่ลำบากพวกเขาคือคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตลอดโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน วันนี้เรายืนได้แล้วมีกิจการเป็นของตัวเองก็มีพวกเขาที่คอย support ด้วยแรงกายแรงใจ ความกตัญญูคือสิ่งที่เราเชื่อมั่นมาเสมอ ความสุขของคนที่เรารักก็คือความสุขของเรา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ